สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนล แหมพามาเบิงดอกบานบุรีสวยๆนะจ๊ะ ดอกบานบุรีลมลม ลมแห้งแล้วจ้ะเนาะ ลมแห้งแห้งดอกบานบุรี จ้ะ ดอกบานบุรีสวยๆของเรา สีม่วงแล้วจ้ะเนาะออกออกเป็นสีม่วงแล้วจ้ะบานบุรีอยู่นี่ ลมแห้ง จ้ะลมแห้งแห้ง เดี๋ยวจิพาไปเบิ่งครัวบ้านๆของเราเนาะจ้ะเนาะ ศาลานี่อ่าเฮ็ดไว้ ถ้าต้อนรับเพื่อนๆมา กินปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งไก่นำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครัวบ้านๆเอา พามาเบิ่งครัวบ้านๆอันนี้ก็เตา <laughs> เตาไว้ถ่าย่างไก่เนาะจ้ะเนาะ เตาไว้ถ่าย่างไก่ อันนี้ก็อันถ่านเราก็เฮ็ดจากฟืนเราเองเลยเดะจ้ะ ฟืนเราอันเราก็ ฟืนเราก็เก็บง่าหมอกง่าไม้แห้งอยู่แถวๆนี้ล่ะจ้ะ เป็นครัวบ้านบ้านเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคล้ายๆบ้านเราเลยจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวก่อนจะไป อันเบิ่ง มันก็ปลูกโรสแมรี่ มีโรสแมรี่นำเนาะจ้ะเนาะแถวนี้ มีโรสแมรี่ มีอ่าพริกนำจ้ะ มีพริกน้อยนำ โรสแมรี่ มีพริกน้อยเรานำเนาะจ้ะ บรรยากาศ ปล่อยรก <laughs> ปล่อยรกจ้ะแถวนี้ ปลูกหยังบ่ค่อยได้แต่กี้ก็เป็นป่าโรสแมรี่คือกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ป่ากล้วยนี่จ้ะบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่าครัวบ้านบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งครัวบ้านบ้านเรา นี่จ้ะ อืม กำลังจี่ข้าวจี่เด้อจ้า นี่เฮ็ดเป็นครัวบ้านบ้านเลยจ้ะ <laughs> คนอีสานไปอยู่ไสก็เฮ็ดคือจั่งอีสานคือเก่าจ้ะ ศาลานี่เฮ็ดเป็นเป็นครัวบ้านบ้านเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่าข้าวจี่จ้ะ <laughs> ข้าวจี่ ข้าวจี่เนาะจ้ะเนาะ อ่า ข้าวจี่ทาไข่เนาะจ้ะ <laughs> มันก็เช็ดคักเช็ดแหน่แท้ โอ้ย เช็ด ร้อน ร้อนมันก็เช็ดคักเช็ดแหน่ อ่า
แม่ ชน
อ่าเปลี่ยนทางเอา จี่ข้าวจี่ทาไข่เนาะจ้ะเนาะบรรยากาศคือบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มีอ่า อยู่นี่มีแต่ฝนเนาะจ้ะเนาะมีแต่ฝนกับอั่น เอามาคาบอิหยังไปเนาะ มีแต่ฝนกับอั่นกับหน้าอั่น อ่าร้อนฝนตกแล้วก็ร้อนฝนตกแล้วก็ร้อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะมาถ่ายบรรยากาศครัวบ้านบ้านเราเบิ่ง จี่ข้าวจี่ทาไข่เนาะจ้ะ จี่ข้าวจี่ทาไข่จ้ะ ย่างข้าวจี่ทาไข่เนาะ อุ๊ยสิบ่แตกซะบ่คันทาไข่นั่น ข้าวจี่แตกแล้วเนาะจ้ะ <laughs> โอ้ยเหลียง เหลียงสวยงามจ้ะ
ไม้มันโค้ง มันบ่ตรง มันก็เลยแหง
เหลียงสวยงามมากหอมหอมเนาะจ้ะเนาะ จะเฮ็ดเป็นครัวบ้านบ้านคือบ้านเราเลยจ้ะ มุงขึ้นแบบนี้ คนอีสานจ้ะ เรืออีกลำหนึ่งเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามา เราไปดู เราไปอันนี้ก็ตะไคร้จ้ะตะไคร้มีซุหม้องเด้อจ้ะ นี่ อันนั้นกระทะ <laughs> กระทะนึ่งข้าวก็เจาะเลยเดะจ้ะ เจาะอันกระทะดีดีล่ะเราก็เจาะเราก็เจาะเฮ็ดอันนึ่งข้าวเลยเนาะจ้ะเฮ็ดคือจั่งบ้านเราเลย <laughs> กระทะร้างไปสองอันแล้วเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่มาอยู่นี่ แล้วก็สิมีต้นบักพร้าวเตี้ยเนาะจ้ะ ต้นบักพร้าวเตี้ยเตี้ยแถวแถวบริเวณนี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ต้นบักพร้าวเตี้ยเตี้ยเอา อ่า มีอ่า สีดาเนาะจ้ะเนาะสีดานำ หมากบ่ทันได้สุกคักเนาะจ้ะหมากสีดา สีดาสีดา อันนี้โรสแมรี่อันแต่โดนแล้วเนาะจ้ะเนาะโดนแล้ว ค่ะโรสแมรี่โดนแล้ว อั่นแต่ว่าหม้องนี้ หม้องนี้ปล่อยให้รกแหน่จักหน่อยจ้ะ <laughs> เอาซะง่ายง่ายเอาบ่ทันเนาะจ้ะเนาะพากันเฮ็ดเวียกสองคนบัดนี้ จักเฮ็ดหยังแหน่เด้อจ้ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ หลายอย่างจ้ะเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเอาบ่ทันแต่กี้มีคนงานเนาะจ้ะซุมื้อนี้บ่ได้ บ่ได้จ้างคนงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเวียกสองคนก็เลยเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันจ้ะ สีดา เอ้าสีดา สีดาเขาก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยเรื่อยหลายหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ สีดาหรือฝรั่งนั่นเองนะจ๊ะนี่จ้ะ อันเป็นฝรั่งขี้นก สีดาขี้นกนะจ๊ะ มีหมากวะเนาะมื้อนี้ เราจะได้เห็น ฝรั่งขี้นกของเราวะเนาะ มีแต่หมากน้อยๆเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ ช่วงนี้บ่อันบ่ออกหมากปานใด นี่หน่วยน้อยๆปล่อยนำขี้ดินเลยจ้ะ ฝรั่งขี้นก <laughs> จ้ะ อันนี้หมากน้อยโอ้ยหมากนี่ ได้เอาดีๆนี่แก่แล้วแก่ <laughs> แต่ว่าหน่วยน้อยเนาะจ้ะเนาะ แม่ มาเป็นตาเสียดายแท้ค่ะ อันสองมื้อก่อนเข้าเมืองเนาะจ้ะเนาะเข้าเมืองบ่ได้มาเก็บ ฝรั่งขี้นกของเราเบิ่งแหน่ มีอะไรมากัดกินก็คือหนูนั่นเองเนาะจ้ะเนาะหนูมากินฝรั่งขี้นกของเราแม่จ้ะ มันจะเสียดายเนาะเบิ่งแหน่ นี่จ้ะหน่วยน้อยๆเขาก็มาเรื่อยๆอยู่จ้ะ เพิ่งเก็บไปสุดหนึ่งวันนี้เขาก็มาใหม่เรื่อยๆ ฝรั่งขี้นกของเรา หน่วยหน่วยนั่นก็กำลังตรงมา ฝรั่งขี้นก ตรงนี้ก็เป็นป่ากล้วยเนาะจ้ะลมแรงหลายจะว่าใบสอยเบิดนะ ลมแรงหลายจะว่าใบสอยเบิดนะ ลมแรงหลายจะว่าใบสอยเบิดเนาะจ้ะเนาะ อืม อันนี้เดี๋ยว ยังแก่นๆอยู่เนาะจ้ะ ยังแก่นๆอยู่ <laughs> ได้หน่อยเดียว เบิดไปอันว่างได้หั่นเก็บ เก็บนำก็บ่ทันเนาะจ้ะเนาะ กินบ่ทันบัดนี้อันก็มีเพื่อนมาสั่งนำอยู่จ้ะ เพื่อนสั่งก็ไปให้เพื่อนกินนำอยู่จ้ะเขาเจ้าถามหากันวื่นๆอยู่ ฝรั่งมีสองต้น แต่ทางพู้นก็สองต้นอยู่จ้ะแต่ว่าทันได้เป็นหมากเนาะจ้ะ หามาเบิ่ง ฝรั่งขี้นกนี่จ้ะ ปล่อยเขาไปแบบนี้เลยจ้ะฝรั่งขี้นก แม่ หนูกินเนาะจ้ะเนาะ อันบ่ได้มาย่างเบิ่งสองมื้อทางนี้เนาะจ้ะเบิ่งแหน่ หนูกินอีกแล้วจ้ะมีแต่หนูมากิน <laughs> หนูมากินฝรั่งขี้นกของเรา หนูมากินเนาะจ้ะเนาะ หนูกินเด้อจ้ะเด้อหนูหลาย หนูหลายเนาะจ้ะเนาะ อืม หมากน้อยๆก็กำลังมาอยู่จ้ะ ปลูกได้แต่ฝรั่งขี้นกเนาะจ้ะเนาะบักม่วงปลูกบ่ได้อยู่จ้ะอยู่นี่ จ้ะ อืมช่วงนี้หมากหมากบ่ค่อยหลายแล้วจ้ะเมื่อหั้นนี้เก็บไปนำก็บ่ทันเนาะจ้ะเก็บได้มื้อละถาดนะ แต่กี้นะเก็บได้มื้อละถาดเนาะ หมากเขาหมดไปแล้วมีแต่หมากน้อยน้อยแล้วจ้ะ หมุนป่าหมุนดงมา <laughs> อืม โอเคค่ะ เราไปเบิ่งเขากี้กันเลยเรา อืมมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวก็หน่วยน้อย พร้าวแก่ไปบุพร้าวหน่วยน้อย พร้าวน้ำหอมเรา ต้นนี้ก็ทางน้อยคัก ต้นนั้น ต้นนี้ก็อัน หน่วยน้อยจ้ะหน่วยน้อย <laughs> หน่วยน้อยแต่ว่าหอมเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ โอเคค่ะ ต้นยอ ต้นยอผักเกษตรเนาะจ้ะเนาะ